วัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีกิจกรรมแจกคูปองส้มในเกม One Punch Man The Strongest มาฝากกันนะ ซึ่งสาเหตุที่แจกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการฉลองวันคริสต์มาสนะทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็มีแจกเหมือนกันนะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยแจกนิดเดียวทุกคน แต่ปีนี้เนี่ยผมมีสปอนเซอร์มาจัดหนักจัดเต็ม พร้อมที่จะแจกแบบเยอะมากๆนะทุกคน ให้ดูจำนวนเครดิตตรงนี้ทุกคนเห็นปะ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท นี่คือจำนวนเงินที่ผมจะไปเติมคูปองส้มแล้วก็มาแจกทุกคนนั่นเองนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเงินนี้เนี่ยไม่ใช่เงินผมนะคน อันนี้คือเงินที่ทางร้านขั้นเทพเติมมาให้ผมเพื่อที่จะมาแจกทุกคนนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็มาเติมกันที่ร้านขั้นเทพกันนะ เพราะว่าทางร้านขั้นเทพเนี่ยจะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาสร้างเป็นกิจกรรมคืนเงินให้ผู้เล่นแบบนี้นั่นเองนะทุกคน ซึ่งคูปองส้มที่ผมจะแจกเนี่ยก็คือ สามสิบ คูปองส้มจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า รางวัล รวมเป็นเงินทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะทุกคน แน่นอนว่าเราเติมไม่ถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหรอกทุกคน เพราะว่าทางร้านขั้นเทพเนี่ยมีแพ็คคูปองสุดคุ้ม หก คูปองส้มราคา สิบแปด บาท ซึ่งหักลบแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท จาก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน คือเป็นอะไรที่คุ้มมากนะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผมจะมาแจกกันนะ โดยกติกาง่ายทุกคนก็คือทุกคนอ่ะต้องตอบคำถามโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ โดยคนที่ตอบคำถามได้ถูกมากกว่า ก็จะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลก่อนคนที่ตอบคำถามได้ถูกน้อยกว่านั่นเอง กรณีที่คนตอบคำถามถูกเท่ากันเนี่ย เราก็จะวัดกันที่ใครตอบคำถามได้ไวกว่านั่นเองนะทุกคน โดยการคอมเมนต์ตอบคำถามใต้คลิปนี้เนี่ยสามารถทำได้แค่คนละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะ ถ้าใครคอมเมนต์เกินหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะทุกคน โดยคอมเมนต์เนี่ยห้ามแก้ไขคอมเมนต์ด้วยนะ ใครที่แก้ไขคอมเมนต์เนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีเหมือนกันนะทุกคน กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนคำตอบเนี่ยก็ให้ลบคอมเมนต์เก่าแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใหม่เข้ามาแทนนะ โดยเราอะสามารถตอบคำถามได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีนั่นเอง โดยคอมเมนต์ที่ตอบช้ากว่านี้ผมจะไม่เอามานับนะทุกคน โดยของรางวัลจะเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีนะทุกคน โดยผมจะทำคลิปประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัล โดยผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยจะต้องมาคอยคอมเมนต์บอกเลข เอส ไอ ดี แล้วก็ ยู ไอ ดี ใต้คลิปดังกล่าวนะ หากไม่มาคอมเมนต์รับของรางวัลในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที โดยคำถามเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า คำถามนะทุกคน โดยคำถามแรกก็คือ ผมชอบตัวละครอะไรมากที่สุดในอนิเมะเรื่อง One Punch Man อ่า อันนี้ก็คือเดาไม่ยากเนาะ เพราะว่าผมก็มีใบ้หลายรอบแล้วนะ หลายคลิปนะ ผมก็พูดอยู่ว่าผมชอบตัวอะไร มากที่สุดนั่นเองนะทุกคนคำถามข้อที่สองก็คือในคลิปซีรีส์หลุดสกิล ulti ตัวละครใหม่ล่าสุดที่ผมทำไปเนี่ยจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาหลอกๆคลิปนั้นมีชื่อว่าอะไรอาอันนี้คือถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแบบปีนี้เนี่ยก็พอจะเห็นอยู่บ้างเนาะว่ามีคลิปหนึ่งที่มันค่อนข้างแตกต่างแล้วก็เป็นคลิปที่ fake เพราะว่าหลังจากที่ทำคลิปนั้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีตัวละครนั้นมาจริงๆนะทุกคนส่วนคำถามข้อที่สามก็คือจากคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดจะมีเพียงคลิปเดียวเท่านั้นที่ผมมีบทพูดคลิปนั้นมีชื่อว่าอะไรอาทุกคนบอกไว้ก่อนว่าทุกคลิปที่ผมทำไปเนี่ยไม่มีบทพูดนะคลิปทุกคลิปที่ผมทำไปเนี่ยจะเป็นการพูดสดพูดตามสไลด์ที่เห็นพูดตามภาพที่ผมเห็นนั่นเองนะทุกคนแต่จะมีเพียงคลิปเดียวนั่นแหละที่ผมแบบตัดต่อแล้วก็มีบทพูดนะทุกคนอันนั้นก็ลองไปหาดูนะแล้วก็คำถามข้อที่สี่ก็คือมีกี่คอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้ตอบกลับโดยการตอบกลับเนี่ยก็คือนับทั้งที่เป็นข้อความการกดหัวใจและการกดไลค์นั่นเองอันนี้ทุกคนก็ต้องลองเดาดูเนาะว่ามีกี่คอมเมนต์ที่แบบเฮ้ยผมไม่ได้ทั้งตอบกลับไม่ได้ทั้งกดหัวใจไม่ได้ทั้งกดไลค์ก็ลองเดากันดูนะแล้วก็คำถามข้อสุดท้ายก็คือคิดว่าคนที่เกิดวันคริสต์มาสเนี่ยควรจะมีชื่อว่าอะไรแล้วก็เพราะว่าอะไรอันนี้คือถามเล่นๆไม่นับเป็นคะแนนนะทุกคนแต่ขอให้ตอบนะทุกคนคือจะได้เป็นคอนเทนต์เวลาไปเฉลยเนาะคือถ้าไม่ตอบผมไม่นับนะเออไม่ตอบข้อนี้ผมตัดสิทธิ์เลยนะทุกคนตอบหน่อยคือตอบเล่นๆตอบกันว่างเฉยๆอะไรก็ได้นะคนขอแค่มีชื่อแล้วก็สาเหตุที่คิดว่าเป็นชื่อนั้นก็พอนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบนะอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยก็ตอบสั้นๆว่าไซตามะก็ได้หรือว่าจะมีพิมพ์ว่าผมคิดว่าพี่น่าจะชอบไซตามะอะไรแบบเนี้ยเออพิมพ์อะไรแบบนั้นได้แต่ว่าต้องสะกดให้ถูกนะเอออย่าพิมพ์ผิดแบบไซตามะเป็นไซตาปะอะไรเงี้ยไม่ได้ทุกคนคือต้องสะกดให้ถูกต้องด้วยนะตัวอย่างคำตอบข้อที่สองก็คือเราต้องมาหาชื่อคลิปที่อยู่ในซีรีส์หลุดสกิล ulti ตัวละครใหม่ล่าสุดใช่ไหมเราก็พิมพ์ไปเลยทุกคนหลุดสกิล ulti ตัวละครใหม่ล่าสุดเสร็จปุ๊บก็กดค้นหาหลังจากค้นหาเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่อยู่ในซีรีส์นี้นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกว่าคลิปไหนเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นคลิป fake ก็กดเลือกคลิปนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มากดคัดลอกชื่อคลิปตรงนี้ทุกคนเนี่ยกดคัดลอกเลยนะทุกคนเสร็จปุ๊บเราก็มาตอบในข้อสองนั่นเองนะตัวอย่างคำตอบข้อที่สามก็เหมือนข้อที่สองเลยก็คือเราต้องมาหาคลิปที่คิดว่าผมเนี่ยใช้บทพูดในการทำคลิปนั่นเองนะซึ่งถ้าเจอแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยเสร็จแล้วเราก็กดคัดลอกชื่อคลิปนั้นมานั่นเองนะทุกคนตัวอย่างข้อที่สี่เนี่ยอันนี้ก็คือพิมพ์มาเป็นตัวเลขนะทุกคนก็คิดว่าผมไม่ตอบมาคอมเมนต์กี่คอมเมนต์ก็พิมพ์ตัวเลขนั้นมาได้เลยอย่างเช่นคิดว่าเป็นศูนย์คอมเมนต์ก็พิมพ์เลขศูนย์มาหรือคิดว่าเป็นสิบก็พิมพ์เลขสิบมานั่นเองนะทุกคนอันนี้คือพิมพ์เป็นตัวเลขอาราบิกนะทุกคนเพราะว่าเวลาผมเช็คคำตอบเนี่ยผมจะเช็คเป็นตัวเลขอาราบิกนะ
แปลก ขั้นต่ำสองร้อยสูงสุดร้อยยี่
ตัวอย่างคำตอบข้อที่ ห้า อันนี้ก็คือแล้วแต่ของใครของมันเลยนะ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือคำตอบที่ผิด ก็คือผมแค่อยากให้ตอบอยากมาเป็นคอนเทนต์ในคลิปหน้าเฉยๆนะทุกคน อย่างเช่นของผมก็คือเป็นชื่อคริสต์มาส เนื่องจากว่าเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะทุกคน สำหรับใครที่สงสัยเรื่องกติกาหรือว่าต้องการเห็นภาพกติกาเป็นคำอ่านเนี่ย ก็สามารถดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะ เดี๋ยวผมจะเอาข้อความไปใส่ไว้ให้นะทุกคน งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผน หวังอะไรก็เป็นไปตามที่หวังนะ แต่ถ้าอะไรๆไม่เป็นใจก็ถือว่าซวยทางผมละกัน แล้วถ้ามีความเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ See you นะครับทุกคน